ติดมันไฟแดงเห็นไหม
มาป้าจับให้แล้ว
ว้า
เขาก็จะเรียนรู้แล้วว่าอ๋อรถมันติดเพราะมันไฟแดง
ว
อ่ะ
เขาก็จะบอกว่าไม่ให้ไฟแดงเลยเดี๋ยวน้องพี่จะไปเข็นรถเลยคือเขา
ได้ไหม อ่ะ
อ้าวอย่าทำอย่างนั้นสิลูก
ได้
บางทีก็มาตั้งแต่ชาติกำเนิดเหมือนกันนะแม่
ใช่
มาตั้งแต่แบบ
ฝากรถไปเติมน้ำมันหน่อยครับ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านของ
น้ำมันหมดครับ
อนาคตพ่อแม่มือใหม่นะครับ
ซ้อมเลี้ยงซ้อมเลี้ยง
ซ้อมเลี้ยง
ซ้อมเลี้ยงซ้อมเลี้ยง
ฝากไปเติมน้ำมันฝั่งนู้นหน่อยครับ
ซ้อมเลี้ยงก่อน เอามาฝากไว้สัก2 คืนแล้วกัน
โอ๊ย
โอเคไหม
ทำไมก้นมันน่ากัดขนาดเนี้ย
นี่ขนาดใส่ผ้าอ้อมอยู่ยังเห็นร่องก้นชัดขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม่ถอดแล้ว
ถอดออกไปแล้วอ๋อ
ลองก้นแบบน่ากัด
คันนี้หมดยังคันนี้ยังไม่
ส่วนฝั่งนี้ก็
มาก
หมด
เป็นการแบบ
ได้อยู่ครับ
แบบ มีภาษาแม่
เมามอยภาษา
เมามอยภาษาแม่แม่กัน
แม่ แต่แม่ท้องใหญ่มาก
คันนี้แซงแล้ว
เดี๋ยวถ่ายไว้
ใหญ่
คันนี้แซงแล้ว
ติดตามได้ที่อะไรนะ
โอ้
ของหนูเหรอคะ
ใช่
เยอะทีวีค่ะเยอะ
เลย
เยอะทีว
เลยี ใครจะเก็บรถขึ้นมาให้นะพุทธได้มา ไปเก็บให้หน่อย
อุ้ยพี่ทีละมุนนะโอ้
เอ้ขอบคุณครับ
ก็เปียกเลย
โอ้
ไปแล้ว
พี่อย่าละน้องพี่อย่ารำคาญคนอื่นลูกเอางี้
แต่พุทธเขาชอบเล่นกับเด็กนะเขาแบบ
แต่ดีนะเล่นเก่งอ่ะ
เล่นได้
แซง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 แล้วแซง
โอ้
แซงแซง
โอ้โอ้
แซงแซง แซงโอ้โห
เล่นกับเด็กเก่งนะ
น้ำมันหมด
เออ
เล่นกับเด็กต้องมีจินตนาการนะ
ครับ ฝากเติมน้ำมันให้หน่อยดิครับ
ใช่เขาจินตนาการการเล่นสูงส่งมาก
อ้าว ทำไมพังแล้วอ่ะ
อ้าว
มาเดี๋ยวป้าเอ็มซ่อมเดี๋ยวป้าเอ็มซ่อมเอาคันนี้ไปก่อนเอาคันนี้ไปก่อน
ป้าเอ็มซ้อมได้ทุกอย่างป้าเอ็มคือนางฟ้า
เดี๋ยวพี่เอ็มซ่อมให้เดี๋ยวป้าเอ็มซ่อมให้
โอ้
อุ้ย
โอ้ยรถจมน้ำเลย
อ้าวจระเข้หายไปไหนอะลูก
จระเข้อยู่ไหนครับ
จมน้ำไปเลย
ไม่ตอนนี้จระเข้หายไปไหนแล้วนะ
อ๋อ จระเข้อยู่ไหนนะครับ
จระเข้ไปไหนแล้วคะ อ๋อกลัวจระเข้จมน้ำ
อ๋อ พ่อหยิบให้ไหมเอาไหมพ่อจระเข้ให้ไหม
เขากลัวจระเข้จมน้ำ
เขากลัวจระเข้หายใจไม่ออก
อ๋อ นี่ไง จระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำลูก
ใช่อยู่ในน้ำได้ลูกเขาอยู่ในน้ำได้
ใช่
โอเค
โอเค
เธอเอาไปให้
อ่าได้ครับ แลกกันแลกกันแลกกัน
พี่เอาจระเข้ด้วยอ่ะพี่มีจระ
จระเข้ด้วยเหรอลูกได้ครับนี่ครับ
จระเข้ด้วยจระเข้ด้วย กัดสุด
จระเข
ตกลงน้ำพุลงไป้อยู่ในสระได้ยังครับ
อ้าวนะพุทธถามแล้วให้นะพุทธลงไปได้ไหม
อยู่ในน้ำ แล้วน้ำพุทธต้องอยู่ในน้ำไหมครับ
อ๋อ กลัวหรือเปล่าเอาคุณกลัวจระเข้หรือเปล่า
จระเข้กะเหรอจระเข้กะน้ำพุทธเหรอ
มีคนบอกพี่พุทธกับพี่จุ๋ยหน้าเด็กมากครับ
งามงามงาม
ซ้อมเลี้ยงก่อนจะเลี้ยงจริงใช่ไหม
วันนี้พ่อบีมกับแม่ออยให้เกียรติมาบ้าน
วิว
โอ
จมเล้
ยินดีเลยบ้านสวยมาก
ย
บ้านสวยจริง
บ้านสวยมากจริง
ค่ะ
แอบเห็นตั้งแต่เวลาเขามาเที่ยวชมบ้านละ
เออ
ชอบมากคือบันไดสวย
หนีจระเข้หนี
บ้านสวยมาก
เล่นด้วยได้ไหม
จระเข้แล้ว
แต่ก็เป็นหินมันก็จะแบบ
อ๋อไม่ได้เอาออกเนาะออกมา
เนี่ยเสียวอยู่เหมือนกันว่า
ลื่นใช่ไหม
ไม่มันไม่ลื่นแต่ว่าเหมือนแบบลูกอะถ้าเป็นบันไดไม้มันจะแบบมันแอบสอบได้ด้วย
เย็นๆอืม
อ๋อไม่
จระเข้
รถกระจุยเลย
หรอก เราก็ต้องดูเขา
ไม่เอาเหรอ
ใช่
โอเคแล้วหนูเอาอะไรลูก
จะสอน
เอา Monster Truck เหรอ
สอนเขา
นี่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าพอเด็กมันเริ่มจะแบบคลานได้ปุ๊บมันจะเริ่มปีนใช่ไหม
ใช่
ออยก็จะยังไม่ให้เขา
เอาอะไรครับหนูจะเอาอะไร
ก็จะบอกว่าหนูหนูขึ้นไม่เป็นลูกหนูห้ามขึ้นก็คือจะไม่ให้เขาฝึกขึ้นเอง แล้วพอวันที่เขาเริ่มให้เขาเดินเริ่มแข็งอ่ะก็สอนเขาขึ้นบันได
อะไรบ้างเนี่ย
แต่ว่าบันไดบ้านพี่มันจะมีรั้วเป็นแบบแนวขวางเนี้ยมันจับได้
น้ำพุอยากอยู่ในน้ำเย็นๆจังเลยน้ำพุอยู่ในร้อนมากเลย
หนูอ่ะ เออ
แล้วพุทธอยากจะลงไปหลายทีแล้วนะลูกหนูยังไงเนี่ยหนูจะให้ลงไหม
แล้วพูดลงได้ไหม
ลงได้ไหม
เดี๋ยวพี่
อ๋อถ้าจะพุทธเข้า
ถ้าเราพูดลงแล้วพี่จะออกเหรอ
น้ำพุลงได้แต่ว่าพี่พีออกใช่ไหม โอเค
โอเคค่ะ
นี่ก็
สาเด็ก อุ้ย
นะพูด
แล้วพูดโตใหญ่มาก
งกไหม แต่ได้ข่าวว่านี่
งง
น้ำพุก็เป็นเด็กนะน้ำพุตัวแค่นี้เองได้ไหมน้ำพุลงได้ไหม
สระนพุทธนะ
ทำไมอ่ะทำไมน้ำพุลงไม่ได้ครับ น้ำพุ
ขอเหตุผลลูกขอเหตุผล
เออ มีเหตุผลไหมพี่
จระเข้กัด
อ๋อมี
ที
จระเข้กัด
พี่ที
แล้วน้ำพุอยู่ได้ไหมครับในน้ำ
พุทธอยู่ได้ไหม
เดี๋ยวจระเข้กัดเขายังยืนยันนะ
เอาไหมครับ
อะไรนะพูด
ตัวใหญ่เบลเลอร์เบล่าเลย
โอ้
อ๋อเบลเลอเบล่า เบลเลอเบล่าเนี่ยพี่สองคนต้องพูดว่า
เอาสีเล็กไหน
เราก็ไม่รู้เขาได้ยินจากใครอ่ะ
เขามาจากไหนแล้วเบลเลอเบล่า
มันเหมือนแบบบางทีเราก็อยากจะสอนคำสร้อยเขาพูดแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราพูดครั้งเดียวนะ
อ๋อ
อ๋อนะพุ
แต่เขาก็
แล้วเขาก็จำเบลเลอเบล่ามาตลอด
บางทีเราก็จำ
อุ้ยระวัง
บางทีเหมือน
อะไรนะครับ
น้องพีอ่ะ
แข่งรถครับ
เขาจะชอบจำคำแบบว่าที่แบบเขารู้สึกว่าแบบเด็ดๆอ่ะมา แล้วเขาก็มาพูดตอนที่แบบรู้สึกว่าแบบเหมือนหาประโยคที่จะพูดอ่ะโดยที่แบบว่า
แต่เขาผส
เหมือนเขาตั้งใจ
มคำเก่งนะ
ใช่เขาพูดสมเอง
มาแล้วมาแล้วรถน้ำพุมาแล้ว
แต่บางทีก็ผสมผิดนะ
เร็ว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 
น้ำพุแซงแล้ว
โอ้ยนะพูดนะพูด
เราพูด โอ้ไปเร็วสู้ลูก สู้สู้สู้เขา
โอ้
หน้าตา
คว่ำเลยรถคว่ำเลย
จริงจังมาก
รถน้ำพุตกน้ำเลย
จระเข้ตกแล้ว เดี๋ยวเขาเขียนให้ไปดังนะ
แซงไปเลยนะ
แล้วไม่มีใครช่วยรถนะพุทธเลยรถนะพุทธตกไปแล้ว
เอารถน้ำพุไปไหนแล้วครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กู้ภัยหน่อยดูกู้ภัย
ambulance มาหน่อยเร็ว ambulance เร็ว rescue เร็ว
ผมแปมเลยอ่ะ
นี่เล่นนานไหมเนี่ย
โอ้ยจระเข้ปิว
เล่นนานแล้วได้เบื่อจะเอาขึ้นก็คือร้องงองแง
โอ้จระเข้หนีจระเข้หนี
ใช่ หรือว่าจนกว่าจะหิว นี่เตรียมทุกอย่าง
ไม่หิว
ไม่รู้จักหิว
ที่ชอบเลยนะ
จริงเหรอ
กล้วยหอมขนมปังแผ่น
โอ้โห
น้ำส้มคั้นก็จะมีให้นะ
จระเข้หนีไม่ทันเลย
ระหว่างที่หนูอ่ะแบบเหมือนใส่ตัวอ่อนอ่ะ ทุกวันหนูก็มาเปิดคลิป สองแฝดดูเพราะว่าแบบ
ปล่อยมัน
อืม
มันจะได้ยิ้มแล้วแบบ
มันจะได้ไม่เครียดใช่ไหมอ๋อ
ใช่มันจะได้ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อานาพุทธไปเปลี่ยนเป็นกางเกงลงสระว่ายน้ำดีกว่านะ
ฟังแล้วรู้สึกดีใจจังเลย
ใช
จริงเ
พุทธ
่
พราะว่าในช่วงที่ใส่ตัวอ่อนนะหนูแบบ เครียดนะในความรู้สึก
ใช่ใช่
อืม
แล้วหนูเป็นคนเครียดเก่งแบบ
ใช่
อะไรนะ
เหมือนมันกังวลไปหมดแล้วมันเหมือนคนแรกที่เราหวังอะไรเงี้ยแล้วเราได้มา
อะไรนะ
อืม
ยากใช่ไหมคะ
ต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำใช่ไหมครับ
ก็จะดูแต่แบบน้องพีน้องพี
แล้ว
แล้วก็ดูตามที่แฟนคลับตัดสั้นๆเลยนะ แล้วก็ดูยาวๆดู
ผมดูเตรียมชุดว่ายน้ำแล้วทุกคน
เป็นไง มีอย่างชุดว่ายน้ำต้องมีหมวกด้วยนะชุดว่ายน้ำต้องมีหมวกนะ
ชุดว่ายน้ำไม่มีด้วย แล้วพุทธถอดเสื้อแล้วลงไปเลยได้ไหม
คุณ นี
อุ้ยแล้วคุณถอด่เสื้อไหมล่ะ
อ่ะ ในนี้
เพราะอายเดี๋ยว
18,000
ส่งดาวมาครับถ้าดาวได้ถึงแสนดวงเดี๋ยวจะให้ถอด
ห้ามถอดเหรอ ห้ามถอดทำไมห้ามถอดเสื้อ เดี๋ยวโป๊โป๊เหรอ
อด อดนะเธออด
ไม่ได้นะครับเด็กๆบอกว่าเดี๋ยวโป๊โป๊
เธออดนะ เดี๋ยวโป๊ะ
เด็กๆไม่ได้แต่
ห้ามถอด
ถ้าเผื่อดาวถึง20,000นี้อาจไม่แน่
เก็บหน่อยรถเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวโอนดาวให้นะพุทธ
จ้า
โป๊โป๊เนาะถอดเสื้อไม่ได้โป๊โป๊โอเค
เอาไงเนี่ยอันเล่นสิเล่นสิ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เอาจระเข้บรรทุกได้ไหม
โป๊โป๊
บรรทุกได้ไหม
แล้วจุ๋ยเตรียมคนช่วยเลี้ยง
โอเคเอาจระเข้มาส่งป้าเอ็มหน่อย
ก็อยากเลี้ยงเอง
เออเออแต่ว่ามันต้องมีลูกมือ
มีไหมโอ้นี่มือพีทีบรรทุกไปแล้วเอาปูนมาส่งด้วย
มี มีที่บ้านแล้วก็แบบ อยากรู้ว่าไหวเปล่าถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยแบบ
เออเออ
โอ้
มันไหว
ปูนเอาไปเลยไปเลยแล้วมาหาป้าเอ็มนะมาเติม
insert ไหวใช่ไหมแม่
มนุษย์แม่เป็นแบบ
น้ำมันที่ป้าเอ็มนะ
สิ่งมหัศจรรย์มันจะได้เองแรกๆมันจะรู้สึกว่าแบบมันตึงๆ
ต้องไหว
เอาป้าเอ็มเติมน้ำมัน
นิดนึงเพราะว่ามันเป็นช่วงเราปรับตัวเนาะเหมือนเขาอยู่ในท้องอ่ะ
โอเคไปได้
ค่ะ
มันก็แบบหนึ่งนะแต่พอเขาออกมาแล้วอ่ะ
ระวังโดนพิธีลูกระวังโดนพิธีลองหลบพิธีไป
ก็อีกแบบหนึ่ง
มัน
เลย
ความรู้สึกเรามันหลายอย่างอะมันเหมือนแบบ
แมวน้ำมาแล้วแมวน้ำ
มาแล้วมาแล้วแมวน้ำ
นี่คือลูกนี่คือภาระนี่คือสิ่งที่เราแบบไม่มีวันที่จะปฏิเสธหรือว่า
อันนี้ ห้าม
<laughs> ไม่เอาลูกไม่ทำแบบนี้
จะไป restart ได้ไหมไม่ได้คือนางออกมาแล้วเงี้ยมันมีแต่
อันนี้ห้ามลงเหรออันนี้ก็ห้ามลงเหรอครับ
อืม
เดินหน้าอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืมหนูก็เลยจะลอง
ลงให้ครับ
ใช่แต่มันจะทำได้
อยากลอง
ไม่
ของป้าเอ็มอันนี้แมวทรงเลี้ยงของป้าเอ็ม
เลี้ยงกว่าทำใจไม่ได้
อันนี้แมวน้ำป้าเอ็มแมวน้ำป้าเอ็มขอนอนหน่อยร้อน
แล้วคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคือ
ร้อน
ร้อนขอนอนหน่อย
แบบอายุเยอะมากแล้วอะบ้านหนูอะ
อ่าอ่าก็ช่วยไม่ไหวเนาะ
70 กว่าแล้วไม่ไหว
พี่ทีอย่าทำพี่ทีอย่าทำ
ห้ามอยู่ห้ามอยู่
อะไรนะ
ห้ามอยู่อันนี้ห้ามอยู่อยู่ข้างๆได้ไหมครับอยู่ข้างๆเป็นคนดูได้ไหมครับได้เนาะ
แต่ว่าเราเลี้ยงเองมันจะดีดีกว่ามาก
เขาคอยดูอะไรนะคะ
เลี้ยงเองมันจะดีกว่าแบบ ใน
โอ้โหดำน้ำรถคันป้าเอ็มก็ดำน้ำ
หลายๆอย่างเลยอ่ะเหมือนแบบ
เป็นรถแบบ
อย่างแรกคือมันได้ดังใจเราเรื่องความสะอาดเรื่อง
submarine หรือเปล่าลูก submarine เลยหนู
เวลาในการนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ฮะ
แล้วก็
อืม
เราก็จะรู้จักนิสัย
อืม
เพราะว่าอย่างพี่ก็จะมีเพื่อนที่แบบ
ขาวสุด
เขามี
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงที่แบบดูแลลูก24 ชั่วโมง
อ๋อนี่มันกันน้ำป้าเอ็มใส่ให้ป้าเอ็มใส่ให้
แต่ตัวแม่เองแม่ก็จะเข้ามาแบบ เป็นบางจังหวะอย่าง
คนถามว่าอยู่ที่ไหนวันนี้มาเยี่ยมบ้าน
แม่ว่างแล้วก็มาดูอ่ะกินข้าวหรือยัง
น้าพุฒน้าจุ๋ยนะ
ไม่ร้อน
ช่วยป้อนข้าวกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ร้อน
แต่ว่า
ร้อนไหมร้อนไหมครับ
ร้อนไหม
พอเข้าจริงแล้วนาง control ลูกไม่ได้
ร้อน ไม่ร้อน
เพราะว่าลูกไม่ได้อยู่กับ
มีคนบอก
happy ร้องแต่งเพลงนะ
ไม่ร้อน
มัน
เดี๋ยวนี้ชอบแต่งเพลงร้อง
ต่างกันเนาะแบบ
อืม
ให้ปู่ย่าตายายเลี้ยง
ห้ามห้าม
เลี้ยงเองพี่เลี้ยงเลี้ยง
ให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงนะเด็กก็จะ spoil นิดนึงเพราะปู่ย่าจะ
เพราะเขาตามใจ
เพลงอะไรครับเนี่ย
เพราะเขาแบบ
เพลงอะไร
เขาเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจตอนเด็กๆ
มันจะค่ะ
แต่
อ้าว
ตอนพ่อปู่ย่าเลี้ยงเราไม่ตามใจเลยนะ
อย่าเอามาก่อน
เพราะเขาเป็นพ่อแม่แต่พอเขาเป็นปู่ย่าตายายปุ๊บเขาจะตามใจแต่บ้านพุทธไม่ค่อยตามใจอากงอาม่าไม่ค่อยตามใจ เพราะว่าบ้านนั้นผู้ชาย6 คน
อ๋อ
เขาเลี้ยงแบบ
โอ้โหหกคนเลย
ใช่ ตอนเด็กเขากลัวปลามาก
โอ้โห น้ำกระจาย
ร้ องเพลงแมงมุมดิหนูร้องเพลงแมงมุมให้น้าพุทธฟังหน่อย
แมงมุมร้องยังไงครับ
ไหนแมงมุมร้องยังไง
แมงมุมร้องยังไงครับ
อ่า
นะพูไม่เห็นเลยนะนะพูไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรครับ โอ้ยโหอะไรจมน้ำไปบ้างเนี่ย
แล้วจุ๋ยคิดว่าจะคลอดแบบ
โอ้โห
ธรรมชาติหรือว่าไม่ธรรมชาติ
จระเข้จมน้ำแล้ว
สมจิตสมใจ
<laughs> คิดอยู่ใช่ไหม
อะพ่อ
เข้
<laughs>
เโอ้โห
เพราะของพี่ออยนี่เขาตั้งใจมาอยู่แล้วอ๋อแต่ว่ามันก็ต้องเป็นหมออยู่แล้ว
ตอนนี้หน้าน้ำพุชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำไปหมดเลย
อ่า
เขาเป็นแฝด
อืม
โอ้โห
แต่ว่าก็มีบางแว็บนะ
อุ๊ยร้อนยังเลย
อยากจะลองเป็น
ลอง
เอาน้ำสาดใส่หน้าน้ำพุหน่อยเร็ว
EN ดูว่า มันขนาดนั้นเหรอวะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มัน
โอ้
เฮ้ย
ย
อีกทีนึงอีกทีนึงร้อนร้อนสาดใส่หน้าให้หน่อยสาดใส่หน้า
ถึงขั้นไลน์ไปถามหมอว่าห้องผ่ามีข้ออื่นได้
แรงๆ
โอ้โหทำไมเบาจังเลยอะลูก
นางคงกลัวเราช็อก
เอามือไปแปะ
เอามือไปแปะแปะที่เอามือไปแปะที่ให้เปียกๆสิ
high five พี่ high five
ไปจับหน้านะพุทธหน่อยเร็วเราจับหน้านะพุทธหน่อย โอ้ยระวังลูกเดี๋ยว
โอ้ พ่อเปียกหมดแล้ว
อะไรนะ
ที่ถีบน้ำ
อ๋อแล้วไม่ถีบน้
อะไรครับ อ๋อผ้าถีบน้ำ
เอาเขาจะเตะขาไหนว่ายน้ำให้น้าจุ๋ยดูสิ
ำว่ายน้ำเป็นยังลูก
ไหนเกาะขอบสระแล้วเตะเท้าทำไงลูกไหนเกาะขอบสระแล้วเตะขา
แล้วเตะขา
เตะ
หนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้เครื่องร้อนอีกแล้วอะทุกคนถ้าเผื่อมันดับไปนี่
โอ้ยน้ำพุอยากทำมั่งจังเลยน้ำพุลงไปทำ
พ่อไม่ได้ตั้งใจนะ
นาพุทธโดนเบรกตลอดเลย
น้ำพุอยากเกาะขอบสระแล้วก็ตีเท้าด้วยได้ไหมได้ไหมครับ
อ๋อกลัวไหมกลัวจระเข้ไหมนะพุทธอะ
โอเคกลัวจระเข้ก็ได้
กลัวเนาะ
กลัวเนาะ
จระเข้น่ากลัวไหม จระเข้เขาทำอะไรได้ลูก
เอาแมวน้ำมาด้วยได้ไหมได้สิครับ
มันคือแมวน้ำจริงเหรอ
แมวน้ำ
อ่า
ทำไมเราดูเป็นเสือ
ทำไมมันเป็นแมวน้ำอะลูก
ของป้าเอ็มของป้าเอ็มพี่ทีไม่เป็นไรลูกของป้าเอ็มเอาไว้นะขอไว้หน่อยนะครับ
น้องไงเขาเป็นน้อง
ครับ น้อง
น้อง
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยจินตนาการ
โอ้ยเขาจินตนาการ โอเค
มีอีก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 ลูกไป
โหน้ำพุร้อนมากเลยน้ำพุขอลงไปเล่นน้ำด้วยคนได้ไหมครับ
ขอมา1 ชั่วโมงแล้วนะ
น้าพุทธนี่ก็พยายามขอมาก
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำใช่ไหม แล้วก็ถอดเสื้อได้ไหมถอด
ทำไมอะลูก
เอ็นให้พ่อถอดได้ไหมพ่อบีม
พ่อถอดเสื้อลงไปได้ไหม
อ้าว
พ่อถอดเลย
อ่ะ
พ่อไม่พร้อมพ่อสู้นะคุณไม่ได้
<laughs> อาย
พ่อยอมแพ้
ทำไมอ่ะทำไม
ช่วงนี้พ่อยอมแพ้
พ่อลงได้ทำไมนะพุทธลงไม่ได้อะครับ ครับทำไมพุทธลงไม่ได้อะครับ
ให้พ่อทำอะไรลูก ให้พ่อลงน้ำเหรอเราถามพ่อไหมว่าพ่ออยากลงหรือเปล่า
พ่อลงน้ำ
เออลงหรือเปล่าไม่อยากลูกพ่อไม่อยากลง ไม่เอาสิไม่เอาอย่างนี้สิลูกไม่เอา
เออยุ่งเลย
<laughs>
พ่อไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาเดี๋ยวพ่อเปียก
พ่อถอดเสื้อได้ไหมพ่อถอดเสื้อลงสระได้ไหม
ได้เลยเหรอ
แล้วนะพุทธถอดเสื้อลงสระได้ไหม
เอ้า
ทำไมไม่ได้อะครับ
เสียงแตก
เสียงแตกเสียงแตก
ว่าเลยว้าว ทำไมอ่ะลูก ทำไมนะพุทธถอดเสื้อลงสระไม่ได้
ดูแผงอกนะพุทธไม่ได้เหรอลูก
นะพุทธตัวใหญ่กว่าพ่อใช่ไหม ลงมาก็เต็มเลยเนาะเต็มสระแล้วเนาะ
อ่ะลงครึ่งแขนก็ได้ลงครึ่งแขนได้ไหมลงครึ่งแขน
ลงครึ่งแขนแล้วนะ
ได้ครับนี่หล่อเลย
นี่ลง
หล่อเลยได้ครับ
ใจกว้างใจกว้าง
ได้ครับ
ได้ครับ
โอเคลูก สนุกไหมครับมาเนี่ย
โอ้ย
งั้นคืนนี้อยู่นี่เลยไหมครับ
คืนนี้อยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อกับมามีกลับบ้านก่อนโอเคไม่ได้หรอ
อยู่นี่เลยไหมครับ
ต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหม
มีคนบอกว่านะพุทธสู้ชีวิตมากแต่พิธีสู้กลับ
เสียง
เสียงก่อสร้างป้าเอ็มเสียงก่อสร้าง
บ้านนู้นเขาก่อสร้างครับ บ้านนู้นเขาก่อสร้าง
คือเขาจะกลัวพวกเสียงดังๆแบบฟ้าร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูกลัวไหมฟ้าร้องกลัวไหมครับ
ถ้างั้นเราเข้าบ้านกันไหมครับ
เข้าบ้านไหม
เลิกไหมเลิกเล่นน้ำก่อนไหม
เริ่มร้อนแล้วนะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเข้าบ้านกันดีกว่าไหม
เอามาเอามา มีผืนเล็กก็มีอยู่ในรถเปิดประตูมาก็เจอค่ะ
ไปกินขนมกัน ไม่กินกล้วยไหมไม่กล้วย banana banana นะ
บานาน่านะ ขนมปังแผ่นนะขนมปังแผ่น
ขนมปังมีแยมสตรอเบอรี่ด้วยนะ
<laughs>
แล้วหนูอยากกินอะไรหนูอยากกินอะไรคุกกี้อะเปล่าคุกกี้
อยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำชอบเล่นน้ำมาก
มาเก็บปากครับ เดี๋ยวหนูจะป่วยแล้วลูกเล่นนาน
ขับบุญนะแข่งกันนะ
อีกรอบนะขับรถอีกรอบนะ
ไปเริ่ม1 2 3ไป รถน้ำพุทธมาแล้วโอ้ไปทางไหนอ่ะ
โอ้ยชนกันแล้วชนกันแล้ว
ทางไหนไปเร็วเร็วน้ำพุทธแซงแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว
โอ้คุณอีฟส่งมา 1,200 ดวงขอบคุณนะครับ
โอ้โห ชนด้วยโอ้โหนี่มันเล่นโกงนี่นา
รถน้ำพุทธกระจุยเลย โอ้ยน้ำพุทธมาทางนี้แล้วรถน้ำพุทธมา
คุณไปนู้นแล้วเร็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 วแซงเร็ว
คนเล่น คนเล่นคนเล่น
โอ้ย
น้องพีไม่เอาน้องพีเล่นแรงไปลูก
น้องพีไม่เอา
ไปแล้วน้ำพุทธหนีแล้ว
พี่พีเขาจะแบ๊วๆอ่ะ
หนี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 
อีกคนนึงมันจะแบบสู้
หนี หนีหนี หนี
โอ้
หนีมาหนีแล้วเร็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 ว ว้าไม่ทัน
มีคนแซวว่ากางเกงสองหนุ่มเข้าวินไม่ไหว เข้าวินจริง
เข้าวินจริงๆลูก
จมน้ำเลย รถนะพุทธโดนชนจมน้ำเลย
ชมแล้วแหกโค้ง
ทำไมถึงไปตัดผมนะคะจะเข้าโรงเรียนด้วยเหรอไม่เกี่ยวร้อน
ไม่เหี้ยร้อน
เออผมมันยาวแล้ว
อ่า
มันร้อนเหงื่อออกสระผมลำบาก
แต่อย่างพิธีเนี่ยเขาแบบเขาเหงื่อออกเยอะเหงื่อออกหัว
อ๋อ
แล้วเขาเหม็นนะ <laughs> หัวเหม็นนะ เย็นๆเงี้ย
เวลาเขาออกมาข้างนอกแป๊บหนึ่งนะเขาจะเข้าบ้านแล้วเขาบอกเหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกขี้ร้อน
อ๋อแต่นี่มีน้ำก็เลยอยู่ได้
ใช่
อะไรลูก
แล้วไง อยากขึ้นหรือยังพ่อกับมามีเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ไปเถอะ
ก็ตรงนั้นมันเย็นสิลูก
ตรงนั้นไม่เย็นแต่ตรงนี้มันย้อนอ่ะ
ตรงไหนตรงนั้นเย็นเหรอคะตรงนั้นเย็นไหมมันเย็นใช่ไหม
มือเหี่ยวยังอ่ะพระพี่
มือเหี่ยวยัง
เออแต่ถ้ามือเหี่ยวต้องขึ้นนะ
มือเหี่ยวแล้วนะมือเหี่ยวยัง
โอ้นี่นะพุทธมือเหี่ยวมากเลยดูดิ
มือเหี่ยวแล้วนะครับ
มือเหี่ยวแล้วน้องพี่มือเหี่ยวไหมครับ
เอามือขึ้นมาเลยอ่ะ
ไหนลองดูมือสิมือดูมือหน่อยสิ
ไม่ให้ดูเลย
มือเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวไหม
เดี๋ยวมันเป็นตลอดไปนะลูกถ้าแช่นานๆอ่ะ
ไม่เหี่ยว
เหี่ยวแล้วมั้ง
เอาผ้าเช็ดตัวดีกว่าไปชิว
อุ้ย
เอาผ้ามาผ้ามาเอาในรถในรถอ่ะ
อยู่ในรถอยู่ในรถ
ป้าเอ็มจะให้ขึ้นแล้ว
ขึ้นเถอะ
ถ้าไม่ให้ถ้าไม่อยากขึ้นต้องให้นะพุทธลงไปอยู่ด้วยจะต่อเวลาได้อีกแป๊บหนึ่งโอเคไหม
อาจารย์พ่อพ่อ ยังยืนยันให้พ่อพ่อ
ป้าเอ็มไม่มีเสื้อผ้าให้น้าพุทธลงแทนได้ไหมเพราะว่าน้าพุทธเขามีชุดป้าเอ็มไม่มี
ใช่อุณหภูมิเขาอยู่ที่นี่ไงเขามีชุดลูก
โอ้มีลงไม่ได้
มันมีเบบีนะ
ไปเถอะขึ้นเถอะ
ไปไป
มันมีหิวแล้วมีหิวแล้วไปกินข้าวกัน
อุ้ยไปดูสิข้างในมีสิจอใหญ่
โอ้มีสิก จริง
โอเค
โอ้โห
โอ้โห
นะ
มีสิกเลยนะ
ระวังครับระวังครับ
ป่าป่าป่าโอเคครับ กันนะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะ
เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เข้ามาดูกันนะครับ
โป๊บังก่อนบังก่อนพี่ยีจะโป๊ตอดที่ก่อนลูก
แต่พี่ทียังไม่ขึ้นนะ
ตอด
พิธียังเย็นอยู่
พี่ทีไปดูรถแปลงร่างไหม
รถแปลงร่างไปดูไหม
เดี๋ยวมีเปิดให้ดู
ไปปนุษอ่อนเลยปนุษอ่อนเลย
หนึ่งกลุ่ม
เข้าประตูนี้เลยนะปนุษ
พี่ออนพาไปห้องน้ำ
ประตูเล็กเนี่ย
ระวังครับระวังลื่นครับ
เอาอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
โอ้เดี๋ยวคนเห็นหมดไป
มาห่อตัวห่อตัว
พี่ออนต้องใช้อ่างอาบน้ำเด็กไหมไม่ต้องใช่ป่ะ
ยืนได้ค่ะ
โอเค
โอเค
พี่ปีนเข้าปีนออก
เดี๋ยวทีละคนอ่ะทีละคนนะ
ยัง
ทีละคนทีละคน
อ่ะทีละคนก่อน
ยังสนใจอยู่
ไม่
เดี๋ยวให้เล่นแป๊บหนึ่ง
โอเคทีละคนทีละคน
ป้าเอ็มอยู่เป็นเพื่อนให้น้องอาบน้ำก่อน
บอกเลยครับว่านี่แค่ entertain หลานแค่ประมาณ
เหนื่อยไหม
20 นาทีเท่านั้นเองนะฮะหลานเย็นนะครับแต่ว่าน้าร้อนมากเลยฮะตอนนี้
ลมหายใจเป็นไง
อืม
ที่เห็นนี่คือไม่ใช่น้ำเปียกนะฮะเหงื่อ
ด้วยป้าเอ็มเอาป้าเอ็มไปส่งที่เอาป้าเอ็มไปส่งที่
ไหวไหม ไหวไหมถ้ามีลูกไหวไหมเก่งมากเก่งมากคุณพ่อเก่ง
สบายสบาย สบายเลย ให้ที่รักเลี้ยงคนเดียว
เอ้ยย่า
เขาได้ถ่ายละคร
คุยกันแล้วนี่สองคนนี้
คุณพ่อ
แบ่งละ
คุณพ่อต้องช่วยเลี้ยงนะ เออ
เรือลอยน้ำไปเลยเหรอคะ
เล่นคนเดียวเหงาเปล่าให้นพุทธลงไปเล่นด้วยได้ไหม
ให้นะพุทธเล่นด้วยได้ไหม
ให้นพุทธลงไปด้วยได้ไหม
นะพุทธเปียกไปทั้งตัวแล้วนะครึ่งตัวแล้วนะนะพุทธสู้มาก
ไม่รู้เหงื่อหรือว่าน้ำ
นะพุทธสู้มาก
ไปแล้วนพุทธไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายโอ้ยไม่ง้อกันหน่อยเหรอไปแล้วนะบ๊ายบาย
เออ
จบ
ไปก็ไปก่อน
จ้า เอาน้ำมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคร
ป้าเอ็มัมาก
บ
ใช่ป้าเอ็มเพราะพี่ป้าเอ็มถ้าเป็น